หลวงปู่แสง พระอริยเจ้าผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม หลวงปู่แสงจันทโชโต วงเล็บญาณวโร เกิดเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2467 ที่อำเภอหยาดฟ้า จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันคืออำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร อุปสมบทเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2490 ณ วัดศรีจันทร์ จังหวัดขอนแก่น ท่านได้ธุดงค์ไปทั้งในประเทศไทย ลาว และพม่า ได้ศึกษาธรรมะกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และจำพรรษาอยู่กับพระสุปฏิปันโนมากมาย เช่น หลวงปู่คำดี หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่เทศ หลวงปู่ขาว หลวงปู่แหวน และหลวงปู่ชอบเป็นต้น และได้มาจำพรรษาที่วัดป่าดงสว่างธรรม อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ท่านได้อาพาธมีอาการเหนื่อย อ่อนเพลีย ปวดศีรษะและอาเจียน เนื่องจากติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ มีอาการทรุดลงและละสังขารอย่างสงบด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2566 สิริอายุ 99 ปี 75 พรรษา